เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยนะครับรายการดีๆที่เราจะได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับท่านผู้ชมครับในการเรียนการสอนปัจจุบันนี้นะครับเรามุ่งเน้นที่จะให้นิสิตนักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริงนะครับ ดังนั้นครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงตั้งสถานีวิจัยอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยทีเดียวนะฮะและหนึ่งในนั้นผมกำลังพูดถึงสถานีวิจัยกาญจนบุรีครับและวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านหัวหน้าสถานีครับอาจารย์จรัญเห็นพิทักษ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีวิจัยกาญจนบุรี
ครับ
นะครับผม
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีแน่นอน
ครับ
นะฮะก่อนอื่นต้องถามอาจารย์จรัญนิดหนึ่งเรื่องของความเป็นมาของสถานีเรานะครับไม่ทราบเป็นมายังไงครับ
ครับ เอ่อ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ
ครับ
สมัยนั้นท่าน ดรสุธรรมอารีกุลนะครับ เป็นอธิการบดีนะครับ
ครับผม
เอ่อ ได้รับการร้องขอจากจังหวัดนะครับ
อืม
ให้ทางมหาวิทยาลัยนะครับ มาช่วยในเรื่องของงานวิชาการนะครับ
อืมครับ
เพื่อช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบกับการสร้างเขื่อนเขาแหลมนะครับซึ่ง
อืม
ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ
ครับ
เขื่อนเขื่อนนี้นะเขื่อนเขาแหลมนี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอทองผาภูมิ
ฮะ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลังจากการสร้างเขื่อนก็จะมีราษฎรส่วนหนึ่ง ซึ่งได้รับผลกระทบในเรื่องของการสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับ
ครับ
ต้องย้ายราษฎรออกมาอยู่ที่อื่นนะครับ
อืม
ปัญหาก็คือราษฎรที่เคยอยู่ที่เก่าพอย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วเนี่ยนะฮะเขาก็
ครับ
ไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ใหม่นะฮะ
อืม
ทำให้ ราษฎรส่วนใหญ่ซึ่งเคยทำการเกษตรนะฮะ
ครับ
ก็ได้รับ ผลกระทบนะครับ
อืม
ทางจังหวัดก็ตระหนักดีถึง ผลกระทบอันนี้นะฮะ
ฮะ
ก็ได้ มีการร่วมมือกับทางเขื่อนเขาแหลมนะครับ
ครับ
ว่าน่าจะมีการพัฒนาการเกษตร
อืม
ให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนดังกล่าวนะครับ
ครับ
ทางจังหวัดก็เลยได้ติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับขอให้มาช่วยในเรื่องของ
ครับ อืม
งานวิชาการ
ครับ
นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยก็ท่านอธิการดรสุธรรม
ครับ
ก็ได้มอบหมายให้กับ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ
อืม
ก็คือท่านศาสตราจารย์ประวินปุณศรีนะครับ
อืมครับผม
เข้ามาดูแลโครงการอันนี้นะครับ
ฮะ
โดยเราใช้ชื่อว่าโครงการพัฒนาการเกษตรในเขตอากาศหนาวและเย็น
อืม
จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ อันนั้นแรกเริ่มเลย
นะครับ แรกเริ่มครับ
ชื่อเดิมของเราเนี่ยนะครับอืม
ชื่อเดิมครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นชื่อสถานีวิจัยกาญจนบุรีในปัจจุบัน
ครับนอกจากที่เราจะทราบนะครับเรื่องของที่มาที่ไปแล้วเนี่ยครับ ทีนี้เรามาถึงเรื่องของภารกิจของทางสถานีวิจัยเอ่อกาญจนบุรีบ้างมีภารกิจอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับสถานีวิจัยนะครับ
อ่า ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆเลยก็คือเรื่องของงานวิจัยนะครับ
อืม
เอ่อเราก็ต้องทำงานวิจัยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่ค่อนข้างที่จะ ยากจน
อืม
นะครับ เอ่อเราต้องทำการวิจัยว่าเอ๊ะเราจะหาพืชหาระบบเกษตรอะไรไปช่วยเขาได้
ครับ
ในลักษณะที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับสภาพของเรา
อืม
นะครับ อันนั้นคือภารกิจหลักแน่นอนนะครับ
ครับ
ภารกิจอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการสนับสนุนการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเราเป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัย
ฮะ
นะครับ แน่นอนหนีไม่พ้นในเรื่องของ การ ฝึกงานนิสิต
ครับ
นะครับในเรื่องของการให้นิสิตมาทำปัญหาพิเศษ ทำวิทยานิพนธ์ทั้งปริญญาตรีโทเอกนะครับ
อืม ฮะ
ก็จะรวมหมดนะครับ
อืม
ในเรื่องของ การ ดูงานของ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศหรือในประเทศนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ
ครับ
งานที่สนับสนุนการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม ครับ
ภารกิจต่อไปก็คือในเรื่องของการบริการวิชาการนะครับซึ่งอันนี้แน่นอน
อืม ฮะ
เป็นหัวใจหลักเหมือนกันเพราะว่าเราทำวิจัย
ครับ
เพื่อ ช่วยเหลือเกษตรกรเพราะฉะนั้นเราต้องมีในเรื่องของการฝึกอบรม
ครับ อืม
การถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ภารกิจอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นถือว่าเป็นนโยบายของประเทศก็ได้ก็คือในเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปะ
ฮะ
และวัฒนธรรมของชาตินะครับ
อืมฮะฮะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ทำเท่าที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ
อืมครับ
อ่าฮะภารกิจอีกอันหนึ่งก็ได้แก่ในเรื่องของ การบริหารจัดการ
ฮะ
นะครับ ทาง สถานีก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
อืม
เพื่อให้สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองในอนาคต
ครับ
นะครับเพื่อรองรับการเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบ
ครับ
นะครับอย่างอย่างที่ที่เราเราทราบกันดีอยู่นะครับอันนี้คือภารกิจหลักๆของสถานีครับ
อืม ฮะ ครับผมทีนี้เราทราบแล้วเนี่ยภารกิจหลักที่ต่างๆที่น่าสนใจหลายๆตัวด้วยกันนะฮะทีนี้ผมสนใจอยู่อย่างหนึ่งเรื่องของงานวิจัย
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะฮะด้านหน้าของเรานี่เป็นองุ่น ก็ขึ้นชื่อว่าองุ่นแล้วเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีว่าอืมมันอร่อยมัน
ครับ
น่าจะปลูกกันต่างประเทศนะ
ครับ
เออปรากฏว่ามันอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมเลยต้องถามอาจารย์จรัญต่อไปว่าของเราทำงานวิจัยเรื่องขององุ่นด้วยเหรอครับ
เอ่อ ก็อยากจะเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าสถานีวิจัยกาญจนบุรีนะครับ
ครับ อืม
เราจะยึด เอ่อ เรื่องขององุ่นเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับในเรื่องของงานวิจัยนะครับ
อืม ครับ
เอ่อ เรามีความหวังว่าเราจะสร้างสถานีวิจัยเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
ให้เป็นศูนย์ ศูนย์วิจัยในเรื่องขององุ่นนะครับ และการทำไวน์
อืม ครับ
ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อืม
เพื่อเป็น เอ่อ ศูนย์การเรียนรู้ในอนาคตนะครับไม่ว่าใครอยากจะเรียนรู้เรื่ององุ่น
ครับ อืม
อยากจะมี เอ่อ ขอข้อมูลนะครับ
ครับ
เอ่อ ทุกๆอย่างนะฮะ
ฮะ
ในเรื่องของพันธุ์ เรื่องของการดูแลรักษาการผลิตนะครับเทคโนโลยีในการผลิต
ครับ เรียกว่าอะไรนะ
เรา เราจะพัฒนาไปถึงขั้นนั้น นะครับ
one stop service
ได้ครับครับ
ครบวงจรนะฮะมาที่เดียวเรียนรู้ได้หมดเลย
ครับครับ ครับ
นะฮะ
สำหรับสาเหตุที่เรา
อืม
จับพืชตัวนี้นะครับ
ครับ
เอ่อ เนื่องจากว่าสภาพอากาศของสถานีวิจัยกาญจนบุรี
ครับ
ซึ่งอยู่ตรงจุดเนี้ย
ฮะ
เป็น เอ่อ เอ่อ มีสภาพอากาศที่เฉพาะแห่งนะฮะ
อืม
หมายถึงว่า เอ่อ มีสภาพของดิน สภาพของฟ้าอากาศนะฮะ
ครับ
ที่เหมาะ
อืม
เหมาะกับการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตขององุ่นนะครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็นองุ่นรับประทานสด
มฮะ ครับ
หรือองุ่นพันธุ์ทำไวน์
อืม
ตรงนี้ผมพูดได้เลยว่าดีมากนะครับ
อืมฮะ
ซึ่ง เอ่อ เราก็ได้ท่านศาสตราจารย์
ครับ
ประวินปุณศรี
อืม
ซึ่งเป็นปรมาจารย์
ครับ
ของ อ่า อ่า เรื่ององุ่นของประเทศไทยเลยนะครับ
เรื่ององุ่น
เพราะท่านอาจารย์เนี่ยนะครับ
<laughs> ฮะ
เป็นผู้ริเริ่มและบุกเบิกนะครับ
ครับ
ทำให้ประเทศไทยสามารถปลูกองุ่นเป็นการค้าได้นะครับ
อืมฮะฮะ
ครับ และปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นที่ปรึกษาของเรานะครับ
ครับ
ในเรื่องของการปลูกองุ่นที่สถานีวิจัยกาญจนบุรีด้วยครับ
อืม ครับ ครับผมครับอาจารย์จรัญครับไม่ทราบว่าเรื่องของการวิจัยองุ่นที่สถานีวิจัยกาญจนบุรีของเราเนี่ยนะครับไม่ทราบทำมานานหรือยังครับ
เริ่มมาตั้งแต่ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อืม
นะครับ ก็ใน ตอนแรกนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ไปเรียนปรึกษาท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรศักดิ์นิลนนท์
ครับ อืม
ภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรนะครับ ซึ่ง ซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องขององุ่น ท่านเป็นลูกศิษย์ของ
อาจารย์ประวิ
สประวินปุณศรีนะครับ
อ๋อ
อีก
ฮะ
อีก อีกทีหนึ่งนะครับ
อีกทีหนึ่งฮะ
ก็ท่านก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ ให้พันธุ์มาเรามาทดสอบ
อืม
นะฮะ การเจริญเติบโตการให้ผลผลิต
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันก็สามารถที่จะเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตได้ดีนะครับ
อืม ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการ เขียนขอโครงการวิจัย
อืม
นะครับโดยท่าน รองศาสตราจารย์ดรสุรศักดิ์นินนท์นะครับเป็นหัวหน้าโครงการนะครับ
ครับ อืม
ก็ได้ลบได้ได้รับงบสนับสนุนงานวิจัยนะครับจากสถาบันวิจัยและพัฒนา แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อืม ครับผม
มาดำเนินการนะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อืม
ทำให้เรามีแปลงองุ่น เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมานะครับแล้วก็มีผลผลิตที่ออกมา
ครับ ครับ ครับ
ได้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 ภูมิใจกันนะครับ
ครับผมก็ระยะเวลากว่า
ครับ
สิบ ปีแล้วนะฮะนับนับมาถึงปัจจุบันนี้ทีนี้อยากจะให้อาจารย์จรัญช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งสำหรับทราบว่ามี
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ ทั้งพันธุ์สำหรับกินสด
ครับ
พันธุ์สำหรับทำไวน์
ครับ
พอจะแนะนำเป็นคร่าวๆได้ไหมครับอาจารย์
สำหรับ งานวิจัยตอนนี้ที่ออกมานะฮะณณที่สถานีนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็ พอที่จะมองเห็นแล้วว่าองุ่นรับประทานสด
อืม
นะฮะ พูดเฉพาะพันธุ์ไม่มีเมล็ดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็น
ครับ นะ กำลังนิยมนะครับตอนนี้
ฮะนิยมแล้วก็ราคาราคาแพงนะครับ
<chuckles> รับประทานง่าย อ๋อ ฮะ
ที่เรา ทำวิจัยมาแล้วก็ศึกษามาเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อย่างน้อยๆมี สามพัน ละ
อืม
ที่สามารถที่จะปลูกเป็นการค้าได้
ครับ
นะครับ ที่ผมบอกปลูกเป็นการค้าได้ก็คือว่ามีการให้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะฮะ
อืม
แล้วก็มากพอที่จะเป็นการปลูกอย่างเป็น
เชิงพาณิชย์อืม
การค้าเชิงพาณิชย์นะครับ
ครับผม
สามพันธุ์ที่ว่าก็มี พันธุ์ที่ท่านเห็นนะครับ
อืมอันนี้นะครับ
อันนี้นะครับ สีออกม่วงแดงถึงดำนะครับ
อืม
อันนี้เป็นพันธุ์มารูนซีดเลตนะครับ
ครับ
ส่วนด้านขวามือของผมนี้เป็นพันธุ์เพอร์เลตนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งสองพันธุ์นี้ไม่มีเมล็ดนะครับ
ครับ
เเรา เราจะเน้นนะฮะในเรื่องของการผลิตองุ่นเนี่ยฮะ
อา
เน้นในเรื่องของอันที่หนึ่งก็คือคุณภาพนะครับ
ครับ
เราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ครับ
นะครับอันนี้เราเราเราคำนึงมากที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ อันที่สองก็คือคุณภาพ ที่ผู้บริโภคพึงพอใจนะครับหมายถึงว่าถ้าองุ่นเราไม่แก่จัด
อืม ครับ
หรือเปอร์เซ็นต์น้ำตาลไม่ถึง
ครับ
เราจะไม่ตัดจำหน่ายนะครับ
อืม
อันนี้ เป็นการหา เทคโนโลยีในการผลิตนะครับ
ครับ
ที่ให้ได้องุ่นที่มีคุณภาพ และก็ปลอดภัย
อืม อืม
กับผู้บริโภคตรงนี้เราเน้นมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ในอนาคตอันใกล้นี้ที่เราจะมีการฝึกอบรมให้กับเกษตรกรผู้ปลูกองุ่นนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะเน้นในเรื่องของพวกนี้นะครับ
อืมครับ
เพราะว่า ทุกๆท่านก็ทราบอยู่อยู่แล้วว่าองุ่นเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะมีโรคและแมลงรบกวนค่อนข้างมากนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการ ผลิต
ครับ
ที่ถูกวิธีและปลอดภัย
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่ เอ่อทางสถานีคำนึงมากที่สุดนะครับเพื่อให้ได้องุ่นที่มีคุณภาพอย่างที่เรียนไว้นะครับ
ครับผม ครับ ลักษณะหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ บนที่ อ่า องุ่นที่เราเห็นทั้งสองพันธุ์นี้นะฮะ ก็คือว่ามัน เอ่อ เม็ดของเขาจะค่อนข้างเล็กนะฮะ ผล
ผลผลผลนะฮะ
อ่าผลนะฮะ
ฮะ
กลมๆเล็กๆตรงนี้เป็นลักษณะขององุ่นไม่มีเมล็ดหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ คือจริงๆแล้วเอ่อเป็นเอ่อส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แต่เราสามารถที่จะพัฒนาให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ ฮะ
อันนี้อยู่ที่เอ่อเทคนิคในการผลิตนะครับ
ๆ ครับ ครับ
เอ่อถึงตรงตรงนี้ที่ที่เอ่อที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็ถือว่าไม่เล็กแล้วนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะใช้ได้ฮะอ่ะ
ใช้ได้เลย นะฮะ รับประทานได้ทีนี้นิดนึงครับ
ครับ
ตรงที่เราเห็นเป็นขาวๆบนองุ่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
บางท่านบอกว่า เอ๊ะ สารเคมีหรือเปล่า ฉีดพ่นมาตกค้าง หรือว่ามันเป็นอะไรครับอาจารย์ตรงนี้
เออครับ อ่าอันนี้เป็นเอ่อภาษาไทยเรียกว่านวลองุ่นนะครับ
อ๋อฮะ
ฮะ อ่าก็คือ wax ในภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเอ่อลักษณะขององุ่นเลยนะฮะเมื่อแก่จัดแล้วก็จะมีนวลขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่สารเคมีรับรองได้นะครับ
อืม ครับ ครับ ฮะ
ทานได้เลยฮะปลอดภัยครับ
อืม ฮะ แล้วที่เราเห็นเป็นดวงๆล่ะครับอาจารย์
อ๋อที่เราเห็นเป็นปื้นๆขาวๆดวงๆอันนี้
ฮะ เอ่อ บางเจ้าเราไปซื้อนี่เห็นกัน
ฮะ อ่าใช่ใช่เยอะมากเลยนะฮะก็คือว่าอันนั้นเนี่ยก็คือเอ่อสารเคมีที่เขาฉีดพ่นนะฮะ
<laughs> ฮะ อืม ครับ
แล้วก็มันตกค้างอยู่
อืม
นะครับเอ่อบางครั้งเนี่ยอาจจะหมดฤทธิ์แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ก็ยังติดอยู่
อืม
นะฮะหรือบางครั้งอาจจะยังไม่หมดฤทธิ์ก็ได้นะครับอันนี้ผมผมก็ไม่ยืนยันนะครับ
อืม ฮะ
อ่าที่ของเราไม่มีเพราะอะไรเพราะของเราเนี่ยเมื่อผลเริ่มนิ่ม
ครับ ครับ
นะฮะหรือว่าเปลี่ยนสีนะฮะ
ครับ
เราจะใช้วิธีการห่อช่อ
อื
<coughs> นะฮะ
ม
ห่อช่อด้วยถุงนะครับถุงกระดาษเนี่ยนะครับนะฮะ
ฮะ ฮะ <chuckles>
อ่าก็มีอ่ามีหลายลักษณะนะฮะถุงที่เราใช้ห่อนะฮะเพราะว่าเราก็ทำวิจัยไปด้วยนะครับ
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยเมื่อเราห่อช่อแล้วเนี่ยนะฮะอ่าการฉีดพ่นสารเคมีนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้หนึ่งไม่โดนแน่นอนนะฮะแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจากห่อช่อแล้วเราก็จะงด
ครับ อืม อืม
งดใช้สารเคมีเพราะว่าอ่าการรบกวนของโรคแมลงก็จะน้อยลงมากเพราะว่าอะไรเพราะเราห่อ
ครับ อืม ฮะ
เราห่อช่อเอาไว้แล้ว
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ สำหรับสถานีวิจัยกาญจนบุรีของเรานี่นอกจากจะมีพันธุ์สำหรับองุ่นรับประทานสดแล้วก็มีพันธุ์สำหรับทำไวน์ด้วย
ครับ ครับ อ๋อครับแน่นอนครับ
นะฮะ มีอะไรบ้างครับอาจารย์
เอ่อคือเราจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่ององุ่นของมหาวิทยาลัยในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อทั้งรับประทานสดและทั้งทำไวน์นะครับในเรื่องของพันธุ์ทำไวน์เราก็รวบรวมพันธุ์ไว้เยอะนะครับรับประทานสดก็เยอะนะฮะแต่ที่ผมยกตัวอย่างมานี่เป็นเฉพาะเอ่อไม่มีเมล็ด
ครับผม ครับ อืม ฮะ อ๋อฮะฮะ
นะครับพันธุ์มีเมล็ดเราก็มีรวบรวมไว้เยอะนะครับ
ครับ อืม
ส่วนองุ่นพันธุ์ทำไวน์ตอนนี้ที่เราทำออกมาระยะ สองถึงสาม ปีที่ค่อนข้างที่จะแน่ใจ
ครับ
ว่าเอ่อเป็นตัวที่ ทำในเชิงเศรษฐกิจได้เนี่ยนะครับ เชิงพาณิชย์ได้เนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็คือจะมีอยู่สองตัวหลักๆนะครับ
ครับ
คือองุ่นที่ใช้ทำไวน์แดงนะครับได้แก่พันธุ์ชิลาสนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นองุ่นใช้ทำไวน์ขาวนะครับ
ครับ
พันธุ์เชนังบลอง
โอ้
นะครับ เป็นเป็น
ชื่อออกไปฝรั่งเศสนิดๆทั้งคู่เลย
ขับฝรั่งเศสทั้งคู่นะครับครับ
<laughs> ครับ
คือคือสองพันนี้เนี่ยที่ผมว่ามันผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ เพราะว่ามีผลผลิต
ครับ อืม
ที่ที่น่าพอใจนะฮะ ก็คือว่าให้ผลผลิตสม่ำเสมอนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เมื่อนำไปทำไวน์แล้ว
ฮะ
ก็เราก็มีการเทสมีการให้คะแนนนะฮะออกมาก็ใช้ได้นะครับ
ครับ อืม
ก็คิดว่า <coughs> ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
สองพันนี้น่าจะเป็นตัวหลัก
ครับ
นะฮะ ในสภาพอากาศเช่นนี้นะฮะ
ครับ
น่าน่าจะเป็นตัวที่ที่ทำได้เลย
อืม แสดงว่า ขั้นตอนกว่าจะมาเป็นเอ่อมาเป็นพันธุ์หลักๆหรือว่าเป็นพันธุ์ที่สามารถทำเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยจะมีขั้นตอนนอกเหนือจากผลผลิตแล้วเนี่ยจะต้องไปดูเรื่องของรสชาติตอนทำไวน์ด้วย
ใช่ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพันธุ์ไหนที่ให้ผลผลิตเยอะ แต่ว่า
ครับ
คุณภาพเมื่อไปทำไวน์แล้วไม่ดี
ฮะ
มันก็มันก็คงไม่ดีนะฮะเพราะว่าอะไร
<chuckles> ครับ
เราจะได้ไวน์ที่มีราคาต่ำ
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาให้ผลผลิตได้บ้างพอสมควรนะฮะแต่คุณภาพเมื่อไปทำไวน์แล้วได้ไวน์ที่ดี
ครับ อืม
อันนี้ต่างหากที่เราต้องการ
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นเราก็มีการทำวิจัยในหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของต้นตอ
ครับ
นะครับ ในเรื่องของระยะปลูก
ครับ
นะครับ ในเรื่องของชนิดของค้างนะฮะ
อืม
ว่าเอ๊ะเราจะทำค้างแบบไหนดีเพื่อ
อืม
สะดวกกับการปฏิบัติงานนะฮะ
ครับ
ให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะฮะคุณภาพของผลผลิตดีนะครับ
อืม ครับ
เราจะทำรวมกันหลายๆอย่าง การวิธีการให้ปุ๋ยนะครับ
ครับ
การให้น้ำซึ่ง
อืม
ณจุดนี้ของเราเนี่ยพื้นที่แห้งแล้งเราก็ให้น้ำแบบประหยัดนะครับพร้อมๆกับการให้ปุ๋ยไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่า
อืม
fertigate ไปเลยนะครับ
ครับผมทีนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการทำค้างเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยนะครับผมว่าถ้าท่านผู้ชมบางท่านที่สนใจเรื่องขององุ่นเรื่องของไวน์เองก็ดีเกิดสนใจขึ้นมานะครับอยากจะขอเอ่อดูการศึกษาตรงนี้
ครับ ครับ
ผมอยากให้อาจารย์จรัญช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะเรื่องของการปลูกองุ่นคร่าวๆก็ได้ครับอาจารย์เริ่มต้นจากตรงไหนยังไงครับ
เอ่อตอนนี้ที่เราทำอยู่นะครับ
ฮะ
เอ่อเราใช้วิธีการขยายพันธุ์นะครับ โดยวิธีการติดตา
อืม
นะครับ บนต้นตอนะครับ
ฮะ ครับ
หลังจากนั้นเราก็นำไปปักชำนะฮะ
ฮะ
ในถุงชำครับ ก็ เมื่อกิ่งปักชำเรา แตกรากนะฮะแตกกิ่งออกมานะฮะพร้อมที่จะลงปลูก
ครับ
เราก็นำไปปลูกในแปลงนะครับแล้วก็มีเทคนิคในการ
อืม
<coughs> ไว้ยอดเด็ดยอดให้ขึ้นค้าง
อืม
ต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งผู้ปลูกองุ่นส่วนใหญ่จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นก็มีการดูแลรักษาตามขั้นตอนนะครับ
ครับ
เมื่อได้ ระยะเวลานะครับ พร้อมที่จะทำการตัดแต่ง
ครับ
กิ่งนะครับ
ครับ
เราก็จะทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ออกดอก
ครับ อืม
ออกผลติดผลนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยงดูจน
อืม
องุ่นเขาแก่นะครับแล้วก็เก็บมา
ครับ อืม
บริโภคหรือเอามาแปรรูปอย่างที่ผมว่านะครับก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้า ท่านผู้สนใจนะครับ
ครับ
อยากจะขอข้อมูลก็ติดต่อได้นะครับที่สถานีวิจัยกาญจนบุรี
ครับผม
หมู่ที่เก้า ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
หรือที่หรือติดต่อไปที่สถาบัน ค้นคว้าและพัฒนา ระบบนิเวศเกษตร
ครับ
นะครับ ชั้นสองอาคารสุวรรณวาจกกสิกิจ นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จตุจักร นะครับกทมนะครับหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่สถาบันนะครับ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า หกเก้าห้าเก้า ครับ
ครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าอาจารย์จรัญก็จะถ้าสะดวกเราก็จะติดต่อกันนะฮะตรงนั้น
ครับครับ
ครับอาจารย์จรัญครับ เราทราบกันถึงวิธีการปลูกองุ่นพันธุ์ต่างๆที่เรามีตรงนี้แล้วนะครับบางท่านอาจจะอยากทำเป็นอาชีพเลย
ครับ ครับ
มีที่ดินเปล่าอยู่แล้วเหมาะสมอยู่ใกล้กาญจนบุรีด้วย
ครับ
นะฮะ ไม่ทราบว่าช่วงนี้เรามีการฝึกอบรมอะไรบ้างไหมครับ
ครับก็เรียนท่านผู้ชมเลยนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้นะครับเราจะมีการจัดฝึกอบรม
อืม
เรื่องเกี่ยวกับองุ่น
ครับ
โดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม
รวมทั้งหมดสองรุ่น
ครับ
นะครับ เป็นการฝึกอบรมเทคโนโลยีการผลิตองุ่นรับประทานสดโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับ รุ่นแรกก็วันที่เจ็ดถึงแปดเมษายนนะครับ
อืม
และรุ่นที่สองวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับ รุ่นแรกนี้เรา จะเน้น เจ้าหน้าที่เกษตร
อ๋อครับ
นะครับเพื่อนำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรอีกขั้นหนึ่งนะครับ
อืม ฮะ
ส่วนรุ่นที่สองวันที่ยี่สิบสามเมษายนนี้นะครับเราก็จะเปิดรับเกษตรกรและผู้สนใจทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
ถ้าสนใจนะครับติดต่อที่สถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตร ที่ผมได้กล่าวไป
อืม
ข้างต้นนะครับ
ครับ
ครับ
อืม ก็เราจะทำการอบรมให้ตั้งแต่วิธีการปลูกติดตาเลย
ครับ
ขยายพันธุ์ติดตา
ครับ ก็ก็
ครบถ้วน
ก็จะมี เลคเชอร์นะครับให้รู้ว่าวิธีการเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ฝึกปฏิบัติจริงครับ
อ่า ครับ ครับผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมคงจะได้อะไรเยอะเลยทีเดียวสำหรับการปลูกองุ่นทีนี้อยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่านอกจากองุ่นแล้วเนี่ยสถานีวิจัยกาญจนบุรียังมีผลไม้อื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับอาจารย์
ครับ อ๋อมีครับตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็มีหลายตัวนะครับ
อ่า ครับ
มะม่วงมหาชนกนะครับ
อืม
เราก็ ปลูกได้ดีนะครับให้ผลผลิตได้ดีนะครับแล้วก็มีมะม่วงพันธุ์ต่างประเทศอีกหลายพันธุ์นะครับเช่นพันธุ์ปาเมอร์นะครับ
ครับ อืม อืม
พันธุ์ลิปเป้นนะครับ
ครับ
เราก็รวบรวมพันธุ์ไว้นะครับ
ฮะ
นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมี ในเรื่องของ โครงการวิจัยไผ่
อืม
นะครับเพราะว่าสถานสสถานีวิจัยกาญจนบุรี
ครับ
นะฮะตั้งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นแหล่งไผ่แหล่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้เราก็มีโครงการวิจัยไผ่นะครับ
ครับ
ว่าในเรื่องของไผ่เศรษฐกิจ ประมาณ ห้าถึงหก ชนิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ในเรื่องของทั้งรับประทานหน่อสด
ฮะ
หรือการนำไม้ลำไม้ไปใช้ประโยชน์ในการ
ฮะ
ทำหลายๆอย่างในเรื่องของการจักสาน
อืม ครับ
ในการทำ
เฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วย
เฟอร์นิเจอร์ในการทำสิ่งก่อสร้างนะฮะ
ครับ อืมฮะ
อะไรพวกนี้นะฮะเราก็ทำวิจัยอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ครับก็เข้าใจว่านี่จะเป็นอีกมิติหนึ่งสำหรับการทำงานวิจัยนะครับซึ่งสามารถขยายผลได้ต่อไป
ครับ
อนาคตผมอาจจะต้องขออนุญาตอาจารย์มาถ่ายทำอีกนะฮะสำหรับเรื่องต่างๆที่น่าสนใจเหล่านี้
อ๋อ ด้วยความยินดีครับ
อ๋อนะฮะขอบคุณมาก
ครับ ก็
ฮะ
อีกสักประมาณสัก สามสี่ เดือนนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะมี
อามีอะไรครับ
เราจะมีโรงเขาเรียกว่าโรงเผาถ่าน
ครับ
คล้ายๆว่าทำน้ำส้มควันไม้นะครับ
อื ม
ก็คือว่า
ฮะ
ตัวนี้เป็นสารที่เราได้จากการเผาไม้นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ทดแทน สารเคมี
อืม
ใน ในบางเรื่องได้นะฮะ
อืม
คิดว่าอันนี้จะเป็นก้าวต่อไปนะครับ
ครับ
ที่เราจะพัฒนาทำให้ ลดการใช้สารเคมีน้อยลงนะครับแล้วก็มาใช้สารชีวภาพให้มากขึ้น
ครับ อืมแหมดีมากเลยครับอาจารย์ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยก็น้อยเหลือเกินครับหมดลงแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์จรัญเห็นพิทักษ์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีวิจัยกาญจนบุรีไว้โอกาสนี้ด้วยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
และท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจเรื่องราวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกองุ่นเรื่องของการเอ่อทำการเกษตรอย่างอื่นนะครับถ้าสนใจแล้วก็ยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับลองติดต่อเข้ามาได้ที่รายการของเรานะครับทีมงานก็จะนำเสนอออกเอ่อสู่สายตาท่านผู้ชมทันทีครับสำหรับวันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเวลาของเราหมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์จรัญต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกลแต่ นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาละแดนเคยชื่น ทั้งหลับทั้งตื่นอาลัย เกษตรแดนรักสุดหวง ร้าวสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจาก